ตอนนี้โรงแรมของเราสกปรกมาก มองไปทางไหนก็มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย พวกเราลองแสดงความคิดเห็นดูซิ
พวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไง บอกก็แล้ว ไล่ก็แล้ว
ที่มันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะสภาของเราไม่เข้มแข็งต่างหาก
ใช่ เป็นเพราะพวกเราที่ไม่เอาจริงเอาจังกับน้องๆที่ชอบเล่นกันทุกทีใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่เราก็พยายามแล้วนี่ เห็นแต่พวกเธอนั่นแหละมาสายตลอด ไม่ค่อยได้ทำงานเราเลย
ก็ต้องเข้าใจฉันหน่อยสิ ภาระที่บ้านฉันเยอะ พวกเราก็มีเหมือนกัน แต่เราควรแบ่งเวลาให้ได้หน่อยสิ
แล้วไง คนเรามันไม่เหมือนกัน ภาระทุกคนย่อมไม่เหมือนกัน
ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้แล้วงานพวกเราจะสำเร็จไหมถามจริง
อันไหนดีๆก็เอาแต่เข้าข้างตัวเองนั่นแหละ เบื่อพวกชอบทำดีต่อหน้าครู
อะไร พวกเธอมีปัญหาอะไรกับฉัน
ใช่ใช่ว่ามา
เออ ว่ามา
สามัคคีคืออะไร หนูไม่เข้าใจความหมาย ทุกครั้งที่เราทำงานร่วมกัน มันมักจะมีปัญหาทุกที แล้วสามัคคีคืออะไร พิมพ์รอฉันด้วย มีอะไร ฉันก็จะถามว่า เธอประชุมสภาเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนเดิมประชุมเมื่อไหร่ทะเลาะกันทุกที ถ้าเป็นอย่างนี้ งานจะเสร็จไหม นั่นน่ะสิฉันก็คิดหนักเหมือนกัน ช่างมันเถอะเนาะ พิมพ์เธอจะไปไหน พวกเธอ ทำอะไรกัน
บอกเรื่องปลามั้ง
แปลว่าทำเรื่องนะ
ไอ้นี่ก็พูดเล่น
อ๋อนึกว่าพูดจริง ฉันถามจริงๆ
ฉันขี้เกียจเรียนเรียนไม่รู้เรื่องทำงานดีกว่า
ครูเขาใช้พวกแกนี่
ไม่
ไม่ มาเอง ทำไปทำไม
ไม่รู้ทำไปแล้วมีความสุข
ใช่ก็เท่านั้น
ใช่เท่านั้น
แล้วพวกแกไม่ทะเลาะกันนี่
ก็ไม่นะฉันทำด้วยความรักฉันรักโรงเรียน
ใช่เรารักโรงเรียน
เบื่อพ่อสองคนนี้จริงๆเลยมาทำงานโตแปงลุก
มันช่างแตกต่างกันเนาะ แตกต่างอะไรพูดแล้วสิ ก็พวกนี้ไง เรียนเก่งแต่ไร้จิตสำนึก เออใช่ เราไปกันเถอะ ตามาพักดื่มน้ำก่อน
ไม่ได้กินข้าวกับเขาบอก
ตาทำไปทำไมตาไม่เหนื่อยหรือไง
โอ้ไม่เหนื่อยหรอก ที่ตาทำเพราะหน้าที่ของตาทำงานที่ไม่เกิดจากความรักรักที่จะทำงานนั้นก็แค่งานที่ทำตามหน้าที่ แต่ที่ตาทำตารักที่นี่ ตาเกิดที่นี่เห็นที่นี่มานานแล้ว
แล้วการที่เราทะเลาะกันตอนทำงานล่ะตา
แบบไหน ทะเลาะแล้วงานสำเร็จหรือ ทะเลาะแล้วงานพัง
งานพังค่ะ
หลานเอ้ยเรารู้แต่สามัคคีแต่ไม่รู้รักสามัคคี
อย่างที่เคยกล่าวไว้ว่า งานที่มอบหมายไว้ให้แต่ละฝ่าย ช่วยกันคิดว่าเราจะช่วยกันอย่างไร
ให้ทุกคนมาแต่เช้า ลงพื้นที่ ดูแล และพาน้องทำ
ไม่ ดีกว่า หน้าที่ใครก็หน้าที่มันสิ
ใช่สิ ก็แกไม่ได้รับผิดชอบ ก็พูดได้
แล้วจะเอาแบบไหน ถูกแล้ว ใครทำหน้าที่อะไรก็ทำตามหน้าที่สิ
มันไม่ถูกเราควรช่วยกันสิ
โด่งานที่บ้านหนูก็เยอะ
พวกเรามัวแต่เถียงกันแล้วแบบนี้จะได้ข้อสรุปไหม เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นหลัก ลดความเห็นแก่ตัวลง ก็เท่านี้
พิมพ์เธอทำอะไร
กวาดขยะและเก็บขยะไง มัวแต่ถามอยู่นั่นแหละ มา
อ้าว เอาก็เอา
เชอะดูมันทำ
ใช่หมั่นไส้
ทำเอาหน้าชัดๆอยากให้กูเห็นนะสิ
ใช่หมั่นไส้
ปะไปกันเถอะ ไร้สาระ ทำอะไรกัน
เออ
ไม่ต้องพูด มีอะไรเราช่วยไหม
มาสิ
ดูสิ ทำไมพวกเขาทำงานกันอย่างมีความสุขจัง
นั่นน่ะสิ สงสัยพวกเขาทำด้วยใจมั้ง
เขาจะทำด้วยอะไรก็ช่างเราไปช่วยเขากันเถอะ
ไปก็ไปสิ จะมัวรอช้าทำไม
ใช่ถูกต้องแล้ว
ไม่ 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 ไม่
ฉันก็ไม่นะ งั้นทำเพื่อความรัก เราฉันรักโรงเรียน
ไม่ใช่